สวัสดีค่ะ พี่ๆช่างมิสเตอร์สลิมคูลี่แสนซนคนน่ารักกลับมาแล้วค่ะ สงสัยใช่ไหมคะ ว่าวันนี้มีเรื่องราวอะไรดีๆ มาฝากพี่ๆกันอีก วันนี้จะเป็นเรื่องของเครื่องปรับอากาศเสียค่ะ เมื่อเกิดอาการผิดปกติ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าชิ้นส่วนไหนเสียหาย ศูนย์ฝึกอบรมของเรามีวิธีการอ่านค่า Error Code ของรีโมทคอนโทรลแบบไร้สายมาแนะนำพี่ๆช่างกันค่ะ เจ้ารีโมทเล็กๆนี้ล่ะค่ะ ที่จะเป็นหัวใจสำคัญ คอยควบคุมการทำงานของเครื่องปรับอากาศ พร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
การตรวจเช็คอาการเสีย ช่างจะต้องทำในขณะที่เบรกเกอร์เปิดอยู่ และสถานะของเครื่องและรีโมทคอนโทรลปิดอยู่ จากนั้นเริ่มการตรวจเช็คโดยกดปุ่มเช็ค2ครั้ง สัญลักษณ์เช็คจะสว่างขึ้น เลข 00 จะเริ่มกระพริบ จากนั้นกดที่ปุ่ม H 1 ครั้ง พร้อมทั้งชี้รีโมทคอนโทรลไปยังตัวรับสัญญาณของเครื่อง ตัวรับสัญญาณจะส่งเสียงดังปี๊บ รหัสตรวจสอบจะดูจากจำนวนครั้งของเสียงสัญญาณและของไฟกระพริบ จากนั้นนำไปเปรียบเทียบค่ากับตารางในคู่มือ เพื่อดูจำนวนครั้งของเสียงสัญญาณ ของตัวรับสัญญาณ และจำนวนครั้งของไฟกระพริบ ว่าตรงกับอาการที่เสียของอุปกรณ์ชิ้นส่วนใด จากนั้นกดปุ่ม On Off เพื่อปิดการตรวจสอบตัวเอง ช่างมิสเตอร์สลิมสามารถดาวน์โหลดข้อมูลทางเทคนิคของเครื่องปรับอากาศได้ที่เว็บไซต์ www.mitsubishi-kyw.co.th/knowledge.php หรือติดต่อที่ศูนย์บริการ 02 763 7000 ต่อ 2998 ตลอดวันทำการ
การอ่านค่า Error Code นั้น ช่างมิสเตอร์สลิมจะต้องหมั่นศึกษาอยู่เสมอนะคะ เพราะรหัสข้อผิดพลาดของรีโมทคอนโทรลแบบไร้สายนั้นมีจำนวนมาก ต้องอาศัยความเข้าใจค่ะ การอัปเดตความรู้อยู่เสมอ จะทำให้ช่างมิสเตอร์สลิมมีความเชี่ยวชาญมากขึ้น เมื่อต้องปฏิบัติงานในสถานการณ์จริงค่ะครูลิยังมีคลิปความรู้ดีๆแบบนี้อีกมาก จะทยอยนำมาเสนอพี่ๆช่างทุกคนนะคะ อย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันกับเรานะคะ เพราะเราคือเพื่อนคู่หูช่างมิสเตอร์สลิมค่ะ บ๊ายบาย